Deep the shadows. I with know Sha สวัสนีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะมาให้ดูกองหนังสือนะคะคือมันเยอะมากเลยนะคะมีทั้งซื้อไว้แล้วก็ยังไม่ได้อ่านก็มีนะคะแต่ว่าก็แบบตอนนั้นมันอยากได้อนะ่ะเห็นแล้วแบบอยากได้แต่ว่า รีบสั่งมาแล้วก็ยังไม่มีเวลาอ่านก็หลายเล่มอยู่นะคะวันนี้จะมาเปิดให้ดูนะคะว่ามีเล่มไหนบ้างคือมันเยอะจริงๆนะคะเยอะจริงๆเยอะจนแบบเก้าอี้ที่วางอยู่ตรงเนี้ยคือแบบมันไม่สามารถขยับได้เลยนะคะอ่ามาหนังสือเล่มแรกที่แพงที่สุดเลยนะคะที่แพงที่สุดเลยจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะแนะนําเลยนะคะใครที่เป็นนักขายนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์หรือว่าขายจิปาถาต่างๆนะคะขายออฟไลน์ขายออนไลน์หรือว่าเป็นคนทั่วไปนะคะที่จะอยากมีวินัยในในตัวเองนะคะแล้วก็เพิ่มพูน ความรู้นะคะความสําเร็จนะคะทำยังไงถึงจะเป็นนักขายผู้ยิ่งใหญ่ได้นะคะเล่มนี้นะคะก็ได้มาในราคาเกือบเกือบสองพเลยนะคะเล่มนี้เป็นหนังสือหายยากมากๆเลยนะคะเป็นของอาจารย์บันดิตอึ่งลังสีนะคะคือตัวโครเองนะคะก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะก็คือชื่นชมอาจารย์แล้วก็ นับถือมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับความคิดนะคะแล้วก็ทัศนคตินะคะเล่มนี้นะคะเล่มนี้ได้มาในราคาประมาณ1 9 9 0นานะคะเห็นะะในรีวิวนะคะแล้วก็เห็นว่ามันเป็นหนังสือที่ดีนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่หายากมากนะคะเล่มนี้ในปัจจุบันก็ราคาสูงถึง6000กว่าบาทเลยนะคะตอนนี้เล่มนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะถ้าอยากเพิ่มภูมิประสบการณ์หรือว่าความรู้ทักษะต,ต่างๆนะคะคือเราอะค่ะสามารถศึกษาค้นคว้าได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะณปัจจุบันก็จะมีแบบเรียนออนไลน์หรือว่ามีหนังสือนะคะ คือแบบอยากได้เล่มไหนนะคะก็สามารถกดดูเซิร์ชแล้วก็หามานะคะแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้โดยง่ายเลยนะคะเล่มน,นี้ก็ขอแนะนําเลยนะคะเป็นเล่มที่ราคาแพงแล้วก็เป็นหนังสือหาย,ยากจริงๆนะคะเล่มน,นี้นะคะเดี๋ยวจะปักให้ดูนะคะว่าซื้อได้เล่มน,นี้มาจากไหนได้เล่มน,นี้มาจากในช้อปปีเช่นเคยนะคะสั่งในช้อปปีเลยเซิร์ชคําว่า สิบคำพีนักไข่ผู้ยิ่งใหญ่นะคะก็จะขึ้นมาเลยนะคะเล่มนี้แต่ราคาก็แอบแพงอยู่จริงๆนะคะแต่ว่าเล่มนี้สุดยอดจริงๆในเล่มนี้ค่ะคืะคอการอ่านเราต้องใช้เวลาถึงสามร้อยวันในการอ่านเพราะว่าเขาจะมีเคล็ดลับในการอ่านบอกไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาจะบอกว่า แต่ละบทเราต้องอ่านอย่างน้อยบทละสามสิบวัน <c oughs> คือแบบต้องใช้ความต้องใช้วินยัยและก็ความพยายามจริงๆค่ะสำหรับคนที่อยากประสบความสาเร็จนะคะบอกเลยนะคะวินัยนี่สำคัญจริงๆนะคะเล่มน,นี้ต้องใช้เวลาอ่านสามร้อยวันนะคะซึ่งครูเองก็ยังอ่านยังไม่จบเลยนะคะแต่ว่าขอบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะคะเขาจะแบ่งเป็นบทย่อยๆนะคะอย่างแรก เขาจะเกิดน,นําก่อนเขาจะเกิดน,นําเป็นนิทานนะคะแล้วก็ให้ไปอ่านเองเดี๋ยวจะบอกหมดไม่ได้ให้ไปอ่านเองนะคะมันจะมีนิทานพอนิทานเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบคำภีร์อะคำภีที่เราอะ่ะควรจะรู้อะ่ะมันจะมีทั้งหมดสิบคำภีรในแต่ละคำภีรอะเราต้องอ่านอย่างน้อยสามสิบวันอ่านช้าก็วันเย็นก่อนนอนนะคะเร่มนี้สุดยอดจริงๆแล้วก็ ใช้ได้ผลจริงๆนะคะเล่มนี้แนะนำเลยเป็นเล่มที่ดีแล้วก็รักมากๆเลยนะคะเล่มนี้นะคะได้มาได้มาในราคามือสองแต่ว,ว่าก็เกือบสองพันนะเหลือแปดราคาให้แล้วก็เหลือแปดร้านให้นะคะว่าซื้อร้านไหนนะคะ ส่วนมากจะเป็นเล่มของอาจารย์บันดิตที่รักมากเพราะว่ามันเป็นหนังสือหาย,ายากแล้วอะนะตอนนี้นะคะถ้าของอาจารย์บันดิตก็อนนี้ค่ะเต็มเลยนี่ของอาจารย์บันดิตคิดอย่างแชมป์โลกนะคะเล่มนี้ก็ลักมากความรวยนั้นฟรีจะมีเล่มหนึ่งเล่มสองอันนี้สั่งซื้อจากเห็กอาจารย์เลยนะคะมีเล่มหนึ่งอยู่แต่ว่าหาเล่มหนึ่งยังไม่เจอคือแบบมันเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าครูม,มีหนังสือเล่มไหนบ้างอ่ะ อันดับแรกขอเอาของอาจารย์มาดิตก่อนนะคะอาจารย์มาดิตนี่ที่ครูมีคิดอย่างแชมป์โลกเล่มนี้ก็ดีนะคะมันมันจะช่วยปรับทัศนควความคิดของเรานะคะเล่มนี้ก็ความรวยนั้นฟรีนะคะจะมีเล่มหนึ่งเล่มสองนะคะอันนี้ก็ได้มาในราคาที่ไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะประมาณห้าร้อยสั่งจากเว็บอาจารย์ะคะ่ะเล่มนี้ พวกนี้จะเป็นหนังสือหาย,ยากนี้จะสั่งจากช้อปปีนะคะเชื่อมั่นในตนเองจะมีเล่มหนึ่งกับเล่มสองนีเล่มนี้ก็ดีมากเลยนะคะหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกเล่มนี้ดีจริงๆนะคะคือจริงๆแล้วอะ่ะเราอะ่ะบางคนอะ่ะชอบไปหาหมอดูใช่ไหมดูว่าชีวิตเราอ่ะจะเป็นยังไงในอีกสามเดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วอะ่ะมันอยู่ที่เราล้วนเลย ว่าเราอ่ะอยากจะให้ชีวิตเราอ่ะเป็นแบบไหนเล่มน,นี้เขาก็เลยจะบอกว่าหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกคือตัวคุณเองนะคะเล่มน,นี้ก็เป็นหนังสือหาย,ยากเหมือนกันค่ะเกิดมาเพื่อชนะนีเล่มน,นี้ก็ดีมีแต่ของอาจารย์มาดิตทางนั้นเลยคือปากเปื้ออาจารย์มากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนแชร์ไปให้อาจารย์ได้ก็ <laughs> ดีเลยว่า พราะว่าเราเป็น FC ของอาจารย์อยู่นะคะแบบทั้งหนังสือทั้งคอร์สเรียนนะคะนี่ของอาจารย์บัณฑิตเล่มนี้ก็ดีสามพลังมหสัศจรรย์์ลุกยักษ์ในตัวคุณเล่มนี้ดีมากๆชอบมากๆแล้วคือแบบเนื้อหามันอ่านง่ายมากเลยอะค่ะเนี่ยค่ะคือแบบเนื้อหามันเป็นสี่ทั้งเล่มอะคือแบบอ่านแล้วแบบไม่อยากวางเลยอะคืออันนี้ดีมาก คือหนังสือข,ของอาจารย์อะอาจารย์นันดิตอะคือเป็นอะไรที่เราอะชอบมากแล้วก็รักมากเลยอะเพราะว่าเราอะปื้มในตัวอาจารย์อยู่แล้วนะคะก็ชอบดูคลิปวิดีโอชอบดู YouTube นะคะเพราะว่ามันช่วยปรับทัศนคติควคิดของเราอะคะ่ะแล้วก็ทำให้เรามีพลังนะคะในการที่จะทำงานมากขึ้นแล้วก็ได้ได้เรียนรู้เทคนิคนะคะเยอะแยะเลย เล่มนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะเดอะนิวลินะคะรวยได้สไตล์คนรุ่นใหม่นะคะเป็นทางลัดสู่วิธีคิดของของคนรวยแบบเซลเมดเซลเมดก็คือการที่เราอะคะ่ะรวยด้วยตัวเองนะคะโดยที่ไม่หวังพึ่งพามรดกจากพ่อแม่หรือว่ามุง่งหวังให้คนอื่นนะคะมาช่วยเหลือเรานะคะเราก็อย่างที่บอกตนคือที่พึ่งแห่งตนเล่มนี้ก็อ่านง่ายเหมือนกัน แล้วเนื้อหาก็คือแบบดีมากๆดีสุดๆไปเลยอะคะ่ะเล่มนี้ก็รักมากเหมือนกันนะคะเล่มไหนที่รักก็คือจะแบบชอบอะเนี่ยอาจารย์มีหนังสือ,อาการเยอะมากนี่เล่มนี้เลยเล่มนี้ก็ดียังแต่ยังอ่านไม่จบก็ <c oughs> แ,แบบมันจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่แบบ เราบ้านหนังสือมากอ่ะคือแบบดูนูดูนี่เห็นหนังสือแล้วอยากได้อ่ะคือช่วงนั้นยังไม่มีเวลาอ่านเท่าไหร่เพราะว่าก็ทำทั้งงานประจําแล้งานก็คือมันเยอะมากๆทําทั้งงานประจําทําทั้งขายของออนไลน์แพ็คเองทําเองหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะคะเล่มนี้ก็เป็นหนังสือหายากแล้วก็เป็นหนังสือที่ดีนะคะกระดาษคือเป็นกระดาษมันนะคะคือแบบเปลื้มปิ่มมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะร้อยเล่มเปลี่ยนโลกนะคะสรุปเคล็ดลับ300ข้อจากหนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก100เล่มเนี่ยมันก็จะสรุปหนังสือที่แบบดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็หน้าสุดท้ายอาจารย์นะคะก็คือเขาจะทำไม้แมปให้เราด้วยนี่เป็นไมาแมพแบบนี้นี่ค่ะ อาจารย์เขาจะทําแบบให้เราอะคือแบบเราไม่ต้องมาสรุปแล้วอะอาจารย์สรุปให้เราหมดแล้วอะในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวอะเล่มนี้ก็เป็นหนังสือหายากแล้วปัจจุบันก็ราคาก็คือแพงขึ้นไปแล้วนะคะมีแต่หนังสือว่าหายยากทั้งนั้นเลย หนังออาจารย์ยังไม่หมดนะคะคือแบบบอกแล้วว่ามีเยอะมากจริงๆนะคะหนังสืออาจารย์บันดิตนะคะให้มารีวิวทั้งวันเลยก็คือแบบถ้านั่งรีวิวแต่ละเล่มแต่ละเล่มนี่วันหนึ่งก็คือไม่จบอะคะ่ะนี่แช่มันในตอนที่บอกว่ามีสองเล่มนะคะเล่มหนึ่งเล่มสองสามสิบวิธีเอาชนะตัวเองนะคะโชคชะตา ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เป็นหนังสือหายยากมากจริงๆนะคะมีของอาจารย์เกือบทุกเล่มเลยจริงสําเร็จก่อนใครเล่มนี้ก็ดีมากคือเล่มไหนที่เป็นของอาจารย์มันดิตเนี่ยคือจะบอกเลยว่าดีมากแล้วก็คุ้มค่าแก่กันได้มาครอบครองแล้วก็ได้มาอ่านนะคะคือแบบสุดยอดจริงๆอันนี้ก็ส0่ิวิธีเอาชนะโชคชะตาเหมือนว่าจะมีสองเล่มเล่มหนึ่งเล่มสองกดแห่งความโชคดี ทำสิ่งที่รักยังไงก,ก็ลุ่งนะคะเป็นหนังสือที่แบบรักมากจริงๆนะคะคือแบบรักแล้วก็ห่วงมากเลยนะคะหนังสือที่เป็นของอาจารย์บัณฑิตอะคะ่ะคือแบบก่าเราจะได้มาคือแบบราคามันก็อัพเลเวลอะอัพราคาขึ้นไปอะนะปัจจุบันราคามันก็แบบสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอ่าต่อไปก็เป็นหนังสือทั่วไปแล้วนะคะ เล่มนี้ก็ดีตรงครบค้าก,กับความร่ำรวยอยู่ด้กันพอแต่งอยู่วอลเลนบัฟเฟต์อันนี้ก็ได้มาสองเล่มยังไม่ได้อ่านเลยได้มาสองเล่มเล่มหนึ่งเล่มสองยังไม่ได้อ่านเลยสักหน้าเลยนะคะบอกจริงมีเล่มนี้ด้วยเาออกซ้า้าอยากรวยเล่มหนึ่งเล่มสอง มีหนังสือของเดลคานิกี้ด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังอ่านไม่จบอะคือแบบมันมันเป็นหน,น,นังสือที่อ่านค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือเล็กก็ยังอ่านไม่จบเลยอ่านไปแค่ไม่กี่หน้าเองอะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะมานั่งอ่าน หนังสือของพี่นี้น้อยก็มีนะคะเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามนะคะอันนี้ก็เพิ่มปิ่มมากอันนี้เล่มหนึ่งเล่มสองมีหนังสือเล่มนี้ด้วยขายของออนไลน์ภาษีออนแอร์สำหรับแม่ค้าออนไลน์เลยนะคะเล่มนี้สำคัญนะคะ เผื่อใครบางคนยังไม่รู้เกี่ยวกับการยื่นภาสีนะคะแม่ของแม่ค้าออนไลน์คะ่ะของขุนข่าก็มีสมองทองคำเล่มนี้ก็ดีดีจริง,รงดีมากหนังสือของไบอันเทซี่นะคะอันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยเพิ่งซื้อมาเป็นหนังสือหายยากเหมือนกันศาสแห่งความสำเร็จสูงสุดยังไม่ได้อ่านเลย รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างใช้ Facebook ถูกวิธียอดขายดี100เท่าเดี๋ยวอันนี้ไงความรวยนั้นฟรีเล่มหนึ่งของอาจารย์แยกแยกเป็นคนคนดีกว่าสร้างเงินล้านผ่านคลิปไว้ลัลมีเป้าหมายนะคะเป้าหมายโกวิธีที่จะได้ทุกอย่าง ที่คุณต้องการอันนี้ก็ของไบอันเทซี่มีของพลังไร่ขีดจำกัดของแอนโทนีลอปปินหรือเปล่าเนี่ยเล่มนี้ก็ดีนะคะแต่ยังไม่ได้อ่านเลยแต่มีเวลาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งอ่านจริงๆมีหนังสือเกี่ยวกับหุ้นด้วยะคะ่ะเพราะว่า คุณหมอที่เลีง,งานเขาให้มาค่ะยังไม่ยังไม่มีเวลาอ่านเหมือนกันยังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดีเป็นหนังสือเกี่ยวกับหุ้นเขาให้มาแบบเกือบสิบเล่มอะแต่ว่าก็แบ่งกับเพื่อนที่เลียงงานไปนะคะเขาเอาไปให้สองเล่มแล้วก็เหลือแบบเหลือแบบเยอะอะอ๋ะออันนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับหุ้นที่คุณหมอให้มายังไม่ได้อ่านเลย เนี่ยค่ะหุ้นอันนี้ก็หุ้นอันนี้คุณหมอให้มานะคะคำพีการลงทุนนี่คือหนังสือการลงทุนที่ดีที่สุดก็ยังไม่ได้อ่านเลย <c oughs> คุณหมอให้มาเนี่ยทั้งนั้นเลยต่อไปก็เป็นของเราเราซื้อมานะคะอันนี้ก็อยู่อย่างปฏิหาร ของดเรเวนเป็นยูไดเออร์เขียนนี่ยังไม่น่าเลยม,มีพ่อรวยสอนลูกด้วยหนังสือที่ทุกคนต้องอ่านจริงๆถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินแล้วก็ในชีวิตแล้วก็การงานนะคะคิดแบบคนรวยเรียนรู้และลงมือทำ เยอะจังเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านนี่ซื้อมา้แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะนี่ใส่เศรษฐีแล้วก็มีของหนังสือของคุณเชอร์มมนด้วยของคุณเชอร์มมนก็ชอบเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเวลาไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของชีวิตคุณเล่มนี้ก็ดีมันจะช่วยให้เราอะค่ะ จัดสรรเวลาในชีวิตของเราอะคะ่ะว่าเราอะควรจะทําอะไรบ้างในแต่ละวันก็คือแบบบางคนไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยอะคะ่ะมันก็จะไหลเอื่อยๆไปเลยอันนี้ก็อยากรวยต้องคิดแบบคนที่เขาจะรวยนะคะของคุณเชอร์มนแล้วก็มีของขุนเข่าด้วยของขุนเข่าจะบอกว่ารักหนังสือเล่มน,นี้มากคือแบบจริงๆอะ่ะ คือได้มาในงานของขุนข่าวอะแล้วคือแบบได้มาพร้อมลายเซ็นใช่ไหมเนี่ยแต่เราอะดองไว้เป็นปีอะปีกว่าเราไม่ได้อ่านเลยอะเพิ่งจะมาอ่านไปเมื่อเดือนที่แล้วอะคือแบบมันดีมากๆจริงๆนะคะคอนเฟิร์มเลยเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่ทุกคนควรจะอ่านกันเลยนะคะเล่มเนี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนนิทานอ่านแล้วไม่คือแบบไม่น่าเบือ่อแต่ว่านิทานอะเขาจะสอนแทรกแบบ อะไรดีๆไว้เยอะเลยอะต้องไปหาอ่านกันนะคะอัศวินอุตุกับปีศาจทั้งเจ็ดหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือดีเด่นที่เอาวระชนไทยควรจะอ่านเนี่ยค่ะดีจริงคอนเฟิร์มเอาเล่มไหนดีคือมันมันเยอะจริงๆอ่ะเออนี่มีหนังสือเล่มนี้ด้วย ตอนนั้นที่ทำลาซาด้าใหม่ๆนะคะคือแบบไม่มีความรู้เลยอะคะ่ะก็เลยลงทุนความรู้ด้วยการซื้อหนังสือมาอ่านนะคะอยากจะบอกเลยว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะคือการลงทุนในตัวเราเองคะ่ะทางหนังสือทั้งความรู้นะคะคือแบบมันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดเลยนะคะจริงๆเลยถ้าเรามีเวลานะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบ หาหนังสือดีๆหรือว่าหาลิงก์ y o u t u b e ดีๆนะคะเอามาเปิดฟังเปิดอ่านกันนะคะ mm. พูดเรื่องบวกเรียกโชคดีพูดเรื่องนี้เรียกความสุข mm. เอออยากจะบอกว่าไปสั่งหนังสือซ้ำคือแบบไม่รู้ไง mm. เดี๋ยวคือจริงๆอ่ะมันต่างกันแค่ปีแต่เราอ่ะไม่รู้ไง เนี่ยเล่มเนี้ยอันนี้คือซื้อซ้ำมาเพิ่งซื้อมาเมาื่อปลายเดือนที่แล้วเองอะ่ะคือซื้อซ้ำมาเราไม่รู้อะ่ะคือคนเขียนคนเดียวกันเลยเล่มเนี้ยจะเป็นเล่มของปีเก่านะคะของปี2020เล่มเนี้ยจะเป็นเล่มของปี2021ซึ่งเราเห็นหน้าปกมันไม่เหมือนกันแล้วก็นึกว่ามันคงจะเป็นคนละเล่มแต่พอได้มาแล้วก็เริ่มเอะใจทำไมมันคล้ายๆกันเลย สรุปมาอ่านโดยอีกทีหนึ่งนะคะก็คือมันเป็นเล่มเดียวกันเล่มนี้คือเล่มอัปเดตล่าสุดนะคะคือเราอควรจะซื้อเล่มนี้ควรจะอ่านเล่มนี้เพราะว่าเล่มนี้ยมันเป็นเล่มที่อัปเดตล่าสุดปี2 0 2พันยคะสิบเอ็ดนะคะออจริงๆแต่ไม่เป็นไ like รได้มาแล้วก็คือแบบมีมีมูลค่าทางนั้นก็เก็บไว้อ่านหรือบางทีก็จะเอาหนังสือไปแชร์เพื่อนอ่านบ้างนะคะเพราะว่า เราก็อยากให้เพื่อนๆเรามีความรู้นะคะเราก็จะทําการแลกเปลี่ยนหนังสือกันอ่านแกมีเล่มนี้ฉันมีเล่มนี้เอามาแลกกันนะคะก็เป็นการที่แบบเหมือนแชร์ความรู้กันเนาะเล่มนี้เด็ดเด็ดมากๆเล่มนี้ทุกคนต้องอ่านเอาจริงจริง before o u r work week คำน้อยแต่รวยมากอันนี้เขาจะพูดถึงอิสรภาพทางความคิด ถ้าอ่านจบแล้วคือแบบทัศนคความความคิดเราอะจะเปลี่ยนไปคือแบบเขาทํายังไงอะเขาทํางานแค่อาทิตย์ละสชั่วโมงเองหรอหรือว่าเขาทํายังไงคือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่มีคุณค่าและก็ควรอ่านมากๆเลยแล้วก็เป็นหนังสือสุดลักอีกเล่มหนึ่งเลยน,นี่อันนี้ก็สําคัญอันนี้อาลีบาบานะคะเคยจะลองสั่งซื้อของจากประเทศจีนนะคะเขาก็จะมีแบบ บอกเอาไว้นะคะนําเข้าส่งออกออนไลน์ทําดอบชิปทํายังไงนะคะเล่มนี้นะคะซื้อมาตั้งนานแล้วอ่านจบยังก็ยังอ่านไม่จบอ่านไปแค่ไม่กี่หน้าจริงๆแต่ว,ว่าซื้อมานานแล้วเราใช้วิธีการไปรเรียนใน YouTube เอานะคะเพราะว่ามันละเอียดเล่มนี้ก็เลยยังไม่ค่อยได้อ่านถ้าเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมานั่งอ่านกันอีกทีหนึ่ง มของอาจารย์บันดิตอีกเล่มหนึ่งด้วยจ้างเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยงอันนี้ก็มีออดิโอบุ๊กอยู่นะคะยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะไม่ได้เขียนอะไรเลยอ่ะคือแบบถ้าได้ยินชื่ออาจารย์ก็แบบเป็นหนังสือที่รักแล้วก็หวงมากอันนี้ก็ของอาจารย์เหาะมีรูปอาจารย์บันดิตอยู่ด้วย,วยคอนเนคชั่นพันล้านสร้างเองได้ จะแยกเอาไว้ดีกว่าอันนี้เป็นกองของอาจารย์บัณดิตอันนี้เป็นกองของเป็นกองของขุนเขาเป็นกองของคุณเชอร์มาอะไรเงรี้ยแยกนะัาเขียนเอาไว้ดีกว่าคนสําเร็จเขามีนิสัยแบบไหนเล่มนี้ก็ยังอ่านไม่จบอ่ะเนี่ยวันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เรา เราได้ทําการลือกองหนังสือนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดกองเป็นหมวดหมู่นะคะว่าเล่มไหนของคนไหนเขียนนะคะแล้วก็จะมีเวลามากขึ้นก็จะเอามานั่งอ่านแบบอ่านจริงๆแล้วอะ่ะไม่ใช่อ่านเก็บอะ่ะอ่านเก็บก็คือแบบอ่านสองสามหน้าแล้วก็เก็บอะ่ะอ่านเก็บแล้วก็ดองไว้อย่างเงี้ยดองมาเป็นปีแล้วอะ่ะเล่มนี้ก็ดี สมองคนรวยกับสมองคนจนนะคะเขาก็จะแยกวิธีคิดนะคะว่าแต่ละคนนะเขาคิดยังไงทําไมเขาถึงได้มาถึงจุดนี้อะไรยเงี้ยเขาจะเปรียบเทียบกันนะคะว่าเขาคิดต่างกันตรงไหนบ้างก็ยังอ่านไม่จบเหมือนเหมือนเดิมอ่านอ่านเก็บคือแบบอ่านเก็บหลายเล่มมากะคะ่ะคือแบบมันเยอะอ่ะจริงๆมีอีกตรงนน้นนะ ขวนมาไม่ไหวแล้วอะเด้ออาไงดีอืมอันนี้ก็เกี่ยวกับหุ้นเหมือนกันเคยไปงานของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วเขาก็ขายเล่มละยี่สิบบาทก็เลยซื้อมาซื้อมามห้าเล่มมั้งห้าเล่มร้อยซื้อมาห้าเล่มร้อยก็ยังไม่ได้อ่านเลยอันนี้คือไม่ได้แตะเลยอะคือไม่มีความรู้เรื่องหุ้นละ ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนนะคะก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเลยอะคะ่ะก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะลองมานั่งอ่านนะคะเพื่อที่จะมาศึกษาเรื่องหุ้นแล้วก็เพื่อจะมีความรู้มากขึ้นพอก่อนเนอะเริ่มเหนื่อยแล้วอะเดี๋ยวถ้าอยากให้พูดจอดจงหนังสือเล่มไหนอะคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์มมนไว้แล้วกันนะคะว่าอยากจะ รู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มไหนแต่ถ้าว่างๆจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเล่าให้ฟังแบบเป็นข้อคิดสรุปของหนังสือเล่มน,นั้นฉะนั้นถ้าอยากรู้อะไรก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนออกมาอีกหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวหนังสือแต่ละเล่มน,นะคะต่จอจงไปเลยพี่คะหนูอยากรู้เรื่องเล่มน,นี้นะคะ่ะว่าเขาว่ามันมีข้อดีอย่างไง เล่มของอาจารย์บัณฑิตเนี่ยมันคุ้มค่าไหมที่เราจะเสียตังค์ก็เดี๋ยวถ้าอยากให้รีวิวเล่มไหนนะคะเป็นเล่มๆไปเลยนะคะก็คอมเมนต์ไว้นะคะต่อแต่เล่มเนี้ยบอกจริงๆว่าคุ้มค่าแก่การเสียตังค์มากๆเอองั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อนะคะขอบคุณค่ะ Do you want to know? <laughs> well, i think been thinking about you, and I think I have to listen because <laughs> the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as.